อิจฉาคนอื่นเนี่ยมันคือการสุมไฟเผาตัวเอง สิ่งที่คุณพูดออกมาสิ่งที่คุณพิมพ์สิ่งที่คุณโพสต์ถึงคนอื่นมันไม่ได้บอกว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงนะแต่มันบ่งบอกว่าคุณน่ะเป็นคนยังไงปากที่มันเต็มไปด้วยคำอิจฉาเนี่ยมันคือกระจกที่มันสะท้อนจิตใจของคนที่พูดมันเหมือนป้ายประกาศบอกโลกอะว่าฉันเนี่ยกำลังทุกข์ฉันกำลังขาดฉันกำลังมอดไหม้อยู่ในเพลิงไฟริษยาอย่าลืมนะคะว่าคำพูดเนี่ยมันคือพลังงานที่ย้อนกลับหาเราเสมอสิ่งที่คุณโพสต์อ่ะมันคือการบันทึกให้โลกอ่านได้ตลอดเวลาคุณอย่าไปคิดว่าคุณโพสต์แล้วคุณลบจะไม่มีใครเห็นแค่คนอ่านหนึ่งคนแค่คนถูกใจหนึ่งคนหรือคนแชร์หนึ่งคนเขาก็เห็นกันมากแล้วและความอิจฉาเนี่ยมันก็คือการประกาศฉันเนี่ยไม่พอใจในชีวิตของฉันเองไม่พอใจในชีวิตของตัวเองคนโกรธคนอิจฉาเนี่ยเหมือนคนที่ถือถ่านไว้ในกำมือเพื่อที่จะปาใส่คนอื่นแต่คุณรู้ไหมว่าก่อนที่จะปาไปหาคนนั้นได้เนี่ยมันก็เผามอดไหม้มือของตัวเองแล้วความอิจฉาก็เหมือนกันยิ่งคุณเก็บยิ่งคุณพิมพ์ยิ่งคุณพูดยิ่งคุณโพสต์มันไม่ได้เผาเขามันเผาตัวคุณเองดังนั้นถ้าคุณอยากยืนให้สูงขึ้นอย่าปล่อยให้ไฟริษยาเนี่ยมันเผามอดไหม้ตัวเองแต่จงเปลี่ยนไฟเนี้ยเป็นเป็นคบเพลิงเป็นเชื้อเพลิงที่ส่องสว่างทางให้เราได้เดินไปได้ไกลขึ้น